สบายดี FC บัทุกทานตอนนี้เขาอยู่ที่บ้านย่างสูงเนาะ พากันมาเอาปลาพี่น้องกันมื้อนี้อยู่ทงหน้าพี่จักสิได้บ่ได้เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันมื้อนี้ ทางนี้ก็เตรียมแฮเนาะ มากันหลายคนเลยมื้อนี้ มั่นใจแล้วบ่ ไปเลยเตรียม สิใส่เลยพี่น้องเอ้ยกำลัง หล่อมันด้วยห้ำเนาะมื้อนี้วานไปมีแต่ปลาซิวมากิน เดี๋ยวจอบๆเอา เตรียมทางนี้ก็ได้ เห็นแล้วเลยเด้อ เห็นแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยจักสิได้บ่ได้ เอ็ด โอ้ลงแล้วนี่ห้าวบ่รู้สิงุม ต่อใหม่นะ บ่เลิกลงเลย
ตื่นอย่างนี้นะ
ตื้น
อยู่ตั้งกลางมันเลย
ตอนนี้กำลังลงเนาะพี่น้อง ตรงหน้าบ้านยังสูงเมือง ไก่ซ้อนแขวงสะหวันนะเขตมานี่ หาปลากินพี่น้องเอ้ยอยู่ทงไห้ทงหน้า ได้บ่ ห้าวเอา โอ้ปลาซิวกันหลายโคตรหลายเด้อปลาซิวนี่ มีแต่ปลาหน่อยปลาใหญ่มันอยู่น้ำเลิกพี่น้องเอ้ยเอายากหน่อยหนึ่งมื้อนี้ หมด กำลังงมพี่น้องเอ้ยสิได้บ่ได้ ได้แล้วตัวหนึ่งคู่มา ข้างในตัวเดียวพี่น้องเอ้ยปลายังหนึ่งปจัก โอ้ตัวใหญ่เติบ มาคู่มา น้อยเก้ามื้อนี้ เรียบร้อยเลยตัวหนึ่ง โอ้ตัวใหญ่เติบสำแขนเห็นไหม เอาอีกแล้วบัดนี้งมอีกแล้วไปงมซอยมันเดี๋ยวให้สิลงฮะ แค้นเอาลงเด้อ เลย ได้ ไง ปลาเค็งหรือปลานิ่นนะ ได้บ่ ได้ โอ้ปลาเค็งใหญ่พี่น้องเอ้ย มาพี่ เออสิแม่จึงแม่น ปลาเค็งใหญ่พี่น้องมื้อนี้ ปลาเค็งปลาเค็ง เค็งไงปลาเค็งไงเบิ่งเขามาตำกล้วยมาหรอปะจัก นี่ไงเสยจัดไปบ่นี่ ได้อีกแล้ว เอาอีกขึ้นมา โอ้โห ไปแล้วตัวหนึ่ง ใหญ่เติบ ลุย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 ฉันน่าจะไปเอาตำกล้วยจะเป็นหวยมากินทานี่ ไปอีกแล้วผมว่าตัวใหญ่เห็นปะ ดิ้นใหญ่ทั้งเลย อยากนี่ออก เกือบ ตัวนี้ตัวใหญ่ ตอนนี้แหกำลัง ติดใหม่เนาะเพิ่นก็มาเอาออกพี่น้องไง หลายบ่ ปิ้งปิ้งจอดเลย จะน้อยจะน้อยลงอีกขึ้นเนาะพี่น้องเอ้ย เอาไม้ออกจากแหก่อน ปลาเข้าเดี๋ยวลายอยู่แต่ว่ามันแหงนำเลิกพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ตอนนี้กำลังดังไฟนะพี่น้องเนาะบุญโฮมเพิ่นดังไฟบัดนี้ปลาก็ได้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาปิ้งกินน้ำกัน ปิ้งพร้อมต้มน้ำอันใบสีดาพร้อมมื้อนี้ ท่านี่กำลังหาคือกันเอาไปมันได้บัดนี้หาใส่เบ็ดเอา เตรียมอุปกรณ์ครบสดเรียบร้อย
โมมีหมอ
ฮะ ผ้าโอ้ตอนนี้กำลังทุบหัวปลาใส่มีหีบมันก็ผ้ามันยังดีเอาใส่ปีกนี่นะนี่ สุดยอดเลยบัดนี้มีต้มพร้อมมาแล้วบัดนี้
ตัวลงไป
ล่าง
เมื่อจะ
ทีมงานเรื่อยๆมันย่างสูงเต็มตรงหน้าเลยมันเด็ด มากินปลามันนี้ เอาตัวใหญ่ๆใส่ก้อนตัวน้อยใส่ก้อน เรามาเปียงกันพี่น้องเลยบัดนี้ สุกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเห็นป่ะ มา เลยแหละมาเลยมากินเลย นี่สิต้มน้ำ ใบกันสีดาเพิ่น มา
จะถามได้
เลยพี่น้องกินกันมานี่
แต่สู้นะ
ปิ้งปลา
แน่ครับ
มาเด้อกินปลาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สุกเรียบร้อยเห็นป่ะโอ้ย แซ่บแซ่บไปแล้วบัดนี้ เฮ้ยแคน โอ้ยไปเอาปลานิ่นผมมากินนั่น ปลานี่กินบ่ได้กลางหลาย
ตัวบ้านมันเป็นป้อคนเดียวนะโดน ไม่ป้อ มันไก่คือตาไปนะเบ็ดนะโอ้ยน้อย อยู่นี่เลย
อ๋อเพิ่งปั่นใหญ่นะกินเบิดบ่ได้บัดนี้ เขา แข็ง
แกงเนาะแค่นั้น
อืม
Yeah.
โอแข็ง
เดี๋ยวปอตาเขาจะเอาก่อน ตีไปนะ ตี ไป ทางหนอไหม เอาปีนได้ แก
Nha kìa. Kha mồ kìa.
เอา
Rồi.
น้องอะไร
Ngon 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 đấy.
เบิดเลย
Ngon ngon.
เบิดเลยเบิดเลย อันแกงเดี๋ยวตุ้มแกงปอตา
โอ้ยแบงโว้ย
โอ้ยดูเอาเบ็ด
ปลาที่แก
กลางได้ป่ะเนี่ย